สู้อุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งนานปี เพื่อบ้านหลังนี้เป็นสิ่งที่แสนภูมิใจ
น้ำแรงน้ำพักจนลงหลักมีวันนี้ได้ ถึงไม่โตใหญ่เท่าไรก็บ้านของเรา
แขกเรือมากมีน้องพี่ก็รวมดีใจ นิมนต์พระไว้ใส่บาตรทำบุญฉันเช้า
ของขวัญชิ้นสวยมีทั้งซองช่วยจากเพื่อนบ้านเรา ของหวานเบียร์เหล้ากับข้าวมีบริการ
เช่นมาโปรยเลยครับ มอนแมนนิเวศสุรสัพพพิธีลือภูมิโลกา บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ทำพิธีบูชาพิธีขึ้นบ้านใหม่ตามคติประเพณีปัพพพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพ อภินิหารสัพพอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทพิธีให้อิสรานุภาพชัยยะชัยยะ มาพบน้ำน้ำเลยครับได้ที่น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำเลี้ยงเช่นครับนรินครับน้ำมนต์ โดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอบรมอิทธ มเหสสิบดีศรีมหัทธิลาธิชัยยะชัยยะลาธิราชนี่ยัง นี่ขันบ่ เอาต่อไม่มาพบกันเลย ชัยยะชัยยะขอพรเท้าจตุเทวโลกกบาลปาลพิสัยชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้เรียงฤทธิ์ สถิตทิพสถาน อมรขัน อัฏฐจักรวาลภูมิภพไกรนะราวังพร้อมด้วยเพื่อนๆญาติญาติมิตรทุกท่านที่มาร่วมในกรรมพระพิธีในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงได้มีแต่ความสุขเกษมสำราญพุทโธเปิดโชคธัมโมเปิดโชคสังโฆเปิดโชคพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดนะโม ทายะ เลิกงามย่ามดี พระอังคารชัยศรี สวัสดีลาโพ นะโมพุทธายา พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด อิติสุขโต ผงขาทั้งหลาย จะได้ทำพิธี ขึ้นบ้านใหม่ ตามฮีต ตามประเพณี ขอให้ลุลาภได้ สมแท้ปรารถนา แน่ถอน สาธุโอ้ ลัดเล่งเขาพูดเขาป่าใหม่ใหญ่เนาะ ลัดเล่งเขาผู้เขาป่าใหม่ใหญ่ เดินทางแอมเนาะ กำจัดปัดเป่าทุกพุทธกำจัดธรรมะกำจัดสังฆกำจัดสัพพะอุบาทจันไล วินาศ อันตุ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา ขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สมรักษาด้วยเถิด คณะพี่น้อง จะได้พร้อมเพรียงกันครับ ถ้ายังเนี่ยอยู่วะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้
สิพา กันไปสายมากหน้าหลายตาเนี่ย
โอ
อุ้มลูกอุ้มห้ลาน
มาแต่
หาบกระดอนค้อนกระตาที่ไปใช้น้อกันหน่อย
ไกลอยู่ กะว่าจะมานี่ละมาจากบ้านมัน เมืองทองบ้านอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่จีกับอุดมสมบูรณ์เป็นตายุเป็นตาเศร้าอยู่กันเลยว่าอยากยับสวนหมอนมาซ่อนสวนมีแมนบ่ ยับสวนบักมีมาซ่อนบักขนุนซาว่าถ้าพี่น้าอุดมสมบูรณ์กลัวว่าสันก็เลยสิ
เสือกเอิกไล่ได้มาบ่นี่
ได้มาอยู่บ่ได้ตั้งแต่ พญาโลค่าความเจ็บเป็นเดือนอ้วนบ่มาดอกเนาะ บ่มาบ่มา
ขั้นได้มาเหมือนสุยางสุอันสุแนวแล้วกันทั้งสั้นค่ะขอสั้นอะไร
แต่ว่า ผู้สั่งผู้แปลงเสาต้นที่หนึ่งชื่อว่าพิทักษ์พงษ์หน้างามเนาะ เสาต้นที่สองชื่อว่าหน้าเมืองทุ่ม เสาต้นที่สามชื่อว่าส้มพระนคร เสาต้นที่สี่ชื่อว่าท้าวขวัญเมืองเสาต้นที่ห้าชื่อว่าเลี้ยงพระลาหุนเสาต้นที่หกชื่อว่าขุนพระขั้นเสาต้นที่เจ็ดชื่อว่าบังพ้อยไพ่เสาต้นที่แปดชื่อว่าชัยยะมงคลเสาต้นที่เก้าชื่อว่า ตั้งใจมันตั้งใจมันแม่นบ่เฮา โอ้ยลุลาบแม่งประสบแท้ปรารถนาตั้งใจจักมาตัวนี้เนาะ คันตั้งใจจักมาเราบานี้กะสิเล่าให้ฟังใช่ ใช่ ให้เขาไปเราไปบัดนี้ นพราชเงินหิน ขอให้มีเงินคำไหล ลังหน้าปานน้ำ สาธุ ผู้ขาได้ก่อสร้าง นพราชเงินหินขอให้มีความสุขสุขเย็นปานน้ำ สาธุ ผู้ใดผู้ขาได้ก่อสร้าง นพราชเงินหินขอให้มีเดโช ผาบม่านทั้งคายสาธุผู้ขาได้ก่อสร้าง นพราชเงินหินขอให้ผง หน้าโค อย่าท่องเที่ยวทางนี้สาธุสาธุปฏิกสิภาพขอขมา
จะคว้าดาวมาให้เธอ ขอบคุณที่ยังรักกันนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องของเพื่อนญาติสนิทมิตรสหาย ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ จะทำความฝันในใจ ให้ กลายเป็นจริงขึ้นมา สัญญาว่าฉันจะดี ให้เหมือนเธอดีกับฉันอาจมีแค่สองมือ แต่จะยึดถือความรักมันแค่มีเธอเคียงข้างกัน ฉันนั้น จะคว้าดาวมาให้เธอ ขอบคุณ เพื่อนๆจากโคราชนะครับจากวิทยาลัยพละสมุทรสาคร คุณพ่อวินัยคุณแม่หนูนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม เพื่อนจากวิทยาลัยพละสมุทร กรุงเทพนะครับ ขอบคุณคุณพ่อแสวง
เพลงนี้ขอมอบให้แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มีชีวิตคู่ และเราก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อคู่ของเราตลอดไปนะคะ ในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหนกำหนดวัดได้เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถาม
สู้อุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งนานปี เพื่อบ้านหลังนี้เป็นสิ่งที่แสนภูมิใจ
น้ำแรงน้ำพักจนลงหลักมีวันนี้ได้ ถึงไม่โตใหญ่เท่าไรก็บ้านของเรา
แขกเรือมากมีน้องพี่ก็รวมดีใจ นิมนต์พระไว้ใส่บาตรทำบุญฉันเช้า
ของขวัญชิ้นสวยมีทั้งซองช่วยจากเพื่อนบ้านเรา ของหวานเบียร์เหล้ากับข้าวมีบริการ
ได้เลิกยามงดงามตามประเพณี ขึ้นบ้านใหม่นี้จ งมีโชคดีทุกด้าน
ให้อยู่แล้วรวยถูกหวยได้เงินเป็นล้าน ทุกคนในบ้านการงานขอให้รุ่งเรือง
จงอยู่ร่มเย็นจงเป็นเช่นเคหาทอง สุขภาพเจ้าของก็จงสมบูรณ์ทุกเรื่อง